อ๋อ ลมแท้นี่ ระวังปลิวได้ต้า โอ้ยลมแห้งให้ลูกนี่ระวัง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 น้ำลมปลิวไป คนแบบคนจอยครับ ทำท่าไมเตอร์ใครดอก ลมสิบปลิวได้ดอกทำเจ้าน่ะลมปลิวไปบาทเดียวค่ะ มาแม่จิโคตรมาเลยพี่น้องเอ้ยจนเปลี่ยนแปลงเฮือนป้าเนาะ อ่าเราต่อเฮือนครัวเขาออกมาทางนี้อีกบ่นี่ บ่ได้ลงมา สองมือเฮือนป้าจนเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ยเนาะ เราจนได้เฮือนไหมอันนี้ตะ เออ
ยังน้อยหนึ่ง
ใส่งบเท่าไรลุงนี่เปิดเฮ็ดนี่
ฮะ
ใส่งบเท่าไร
สิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ด แล้วเลย
แล้วเรียบร้อย
เออ
นักเติบยศสิบเอ็ดล้าน
หนักแล้วบอกไม่ได้เบาจังดิ
คือคือแค่บัตรเบ้าเงินนั่นบาทบ่หลาย
เออ
เบ้า
ถ้าเป็นเงินบาทเท่าไรเป็นเงินบาท
ประมาณ หมื่นหนึ่งกับหกล้านเกือบสองหมื่น
เออเนาะแพงอยู่
หมื่นหมื่นแปดหมื่นเก้า
เออเออ
สองหมื่นแล้ว หลายเลยสองหมื่นเลยจ้างจ้างนี่พอดี
แพงเติบอยู่เนาะ
สิบกว่าล้าน
แพงสำหรับเฮาบ่มีได้บ่
แม่นแล้ว
ธรรมดาอยู่ผู้มีกะ บ่แพงแต่เฮานี่กะ
จะได้ขายข้าวขายน้ำใช่
คือสิหนักเติบอยู่ โอ้พี่น้องเอ้ย เปิดคลิปออกมาก็ล่มอูอู้นี่เนาะ อ่าตัวบรรยากาศ หนาวๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยลม ลมแห้งซ้ำน่ะลมแต่เช้าซ้ำเนาะ โอ้ยหากะบ่ได้ลมสองสามมื้อไคแน่ ก็หนาวอยู่แต่บ่หนาวปานใดแต่มามื้อนี้โดดลมออกอีกแล้วโอ้สีบ่บดอีกซ้ำพ้อกันอยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สู่คนเบิดสมองสุบอนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์คือเก่า เอา ไอ้ตาเอ้ยสบายดีป้าลุงเนาะ ฮ่า โอ้ยมื้อนี้วันหยังก็มื้อนี้
แต่น้อง ตาเป็นไรแต่น้องอยู่ วัด
วันศุกร์แต่คือบ่ไปโรงเรียนเป็นหยังก็
แม่ให้หยุด
แม่ให้หยุดเป็นหยัง
เป็นไหน
เป็นไอ เอาพี่น้องเอ้ยสบายดีป้าลุงก่อน
อะไร
โดยป้าย่างผู้ป้า วันศุกร์มื้อนี้เนาะแต่ ทางไอ้ต้าบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ทางน้องเชอเพิ่นเป็นไข้เนาะแม่เพิ่นโทรมาบอกว่าน้องเชอเป็นไข้แต่เมื่อคืนนี่ ปัดทางไอ้ต้าก็ เลยบ่อยากไปบ่มีหมู่แน่แล้วก็กับเพิ่นก็เป็นไอแน่พี่น้องเอ้ยก็เลยขอหยุดนำกันเลยมื้อนี้กันเนาะ พอดี ไอน้องน้องต้าเพิ่นน้องเชื่อผัดเป็นไข้ น้องว่าสิหยุดก็อยากหยุดน้ำน้องเลย ก็เลยลาหยุดให้เพิ่นมื้อนึงเนาะเพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นวันเสาร์แล้ว มื้อนี้มาแต่ใช้ลูกหล่ะบอกบอกป้าลุงแน่มาแต่ใช้นี่กำลังย่างเมื่อเฮือนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยมาแต่ใช้ลูกเบิ่งหันหน้ามาเว้าเก็บเจือเว้าดังๆเด้อป้าลุงมันได้ยินได้มาแต่ใช้ลูก
มาตาย
มาตาย
ไปหามาตาย
ไปฟังมาตายโอ้ยหมาน้อยเพิ่นตายพี่น้องเอ้ย
ตายตัวนี้ไว้
แม่น หมาน้อยตายก็เลยไปฟังหมาน้อยอยู่พูนแหละ อยู่ห้วยพุ่นเนาะกำลังย่างขึ้นมา ก็เลยมาเปิดคลิปให้พี่ให้น้อง เพิ่น เบิ่งน้ำกันเนาะมาสิมาฮดพักอะไรพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ลมซ้ำเนาะโอ้ยอากาศหนาวอีกแล้ว ลมแพ้ต่างหนาวเด้ หาเขียดนี่บ่ ไอเตอร์ก็ให้น้ำมาแต่เช้าโหไปโรงเรียนแล้วอ้ายเนาะ เหลือแต่น้องบ่ได้ไปมื้อนี้ เมื่อฮดพักก่อนลูกไป ไปสันพี่น้องเอ้ยเมื่อฮดพักก่อนหญ้าก่อนบ่ได้ฮด ว่านี่ไปลงมาชื่อนี่ก็ไปลงมาเนาะ เตอร์เพิ่นเอาไปโทษให้แล้วก็ฮดก็บ่แหละ สองมื้อแล้วไปลงมา เดี๋ยวมาพ้อกันอยู่สวนผักเฮาเด้อบัดนี้ ตัดภาพขึ้นมาทางเทิงเฮือนพี่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวบวบกับใหญ่แล้วตาเอ้ยน่ะ บวบเดืองัวกิน นี่เด้ ใหญ่ได้แม่ปิดเมื่อหนึ่งมื้อน่ะหน้าหมากนั่นกะลูก หมากแล้วนี่น่ะ งัวเข่าหัว ไปมาหดพักก่อน พิงแดดบ่ลูก
ไม่
ไม่
กินแล้ว
<laughs> เอ้ยเจ็บแอวไปยังลูกล่ะ โอ้ยสลายแนวพอเนาะน้อยๆก็ได้เจ็บแอวพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย บ่ลูกล่ะ เป็นหยังอะน่ะแอวเป็นหยังบ่ฮะมีบาดบ่
มันมีว่า
บ่ได้มีบาดมันคือเจ็บซะ โอ้ยสัตว์ได้แนวเนาะแนวบ่ดีนะ เบิ่ง คือบ่ได้เป็นหยังลูกล่ะ เจ็บแอวเพิ่นว่า นี่เมื่อยติย่างมาไกลเติบเนาะผู้ห่วยผู้พี่น้อยผู้ เพิ่นย่างขึ้นมาฮอดอ้า โอ้ย มาคือกันแม่ก็ได้ โอ้ มาหุ้งกะกำลังเป็นหมาก ใหญ่งัวเข้ามาอีกเด้อบัดนี้เบิ่งเด้อผักเสียนในในมาได้นี่พี่น้องเอ้ยไว้บ้านอีกเนาะ ไอไอ นั่น ไอตอกตอกดูโอ้ หลอกผักชีผักหอมงามแท้ตานี่ มาหุ้งเนาะ มาหุ้งสุกก็มีได้ลูกแล้วปิดมากินเด้อ บวบน้อยกำลังเป็นหมากลายซ้ำน่ะอืม ฮดผักก่อนฮดผักที่เฮาปลูกเมื่อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อืม นี่เด้ กำลังสิติด ผักหลานะ โอ้ย หลอกงามซ้ำนะหลอกผักชีน่ะเดี๋ยวนะ ไว้เอาในมันห้ามบ่ได้กินจักดีเลยพี่น้องเอ้ยที่ว่านไว้เนาะ เอาไว้เอาในมันไว้ปลูกอีก เบิ่งไอ้กกเตยก็ติดอยู่จักไอ้ตาน่ะแม่ปลูกมันน่ะคือซื่นอยู่ เอ้ยเตยโคตรให้อยู่เนาะ แมงเตอไปลงมาโคตรโดดเพิ่นว่าย่าหรอกแม่เอ้ยเฮาโคตรให้อยู่เพิ่นว่ามันความเพิ่นเนาะ ยากเวียกทางเฮือนดีอีกแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็สิไปซอยเวียกซอยงานเพิ่นบ่จักไอ้ตาอยู่ ยันจักสิได้ไปหรือบ่แหละเพราะว่ามีผู้อยู่นำลูกเนาะ ถ้าอยู่น้ำเอ้ยครีมทางเบิ่งเดี๋ยวสิไปฝากไว้น้ำเอ้ยครีม ไปเบิ่งแม่สิไปเปิดน้ำนี่ลูกไปไปเอาสายมาโฮดไป เบิ่งฮะตัดผมรอนะอ้างฟันลูกแน่โอ้ยตัดผมรอได้แบบได้ไปโรงเรียนเนี่ยหันหน้ามาแล้วลูก อ๋อ <laughs> นุ่งเสื้อน้องได้นี่ <laughs> นุ่งเสื้อน้องเชื่อโอ้ยพอน้องมีเสื้อกันหนาวพี่น้องเลยแม่ซื้อให้เมื่อนั้นตัวหนึงน่ะซักเลยเด้
อยู่นะ
แม่นุ่งเสื้อน้องเชื่อมาลูกไปมึงแม่ไปเปิดน้ำไป อ้าวก็มึงหน้าอีพ่อมาปลูกกับกำลังแตกยอดออกงามแท้ตานี่มึงเนี่ยลูก โอ้แตกใบอ่อนงามใช่ ผักพริกกับมึงเนี่ย ลกดีๆ แต่มันอยากเน่าเนาะจะมันเป็นอย่างหมากมันล่นพี่น้องเลยหมากพริกอะ พอได้ปิดกินแต่มันอยากเป็น ยังบ่สุกหะนะมันยังบ่สุกแต่มันอยากเป็นแมงนะเน่าแบบนี้ แบบนี้ นี่นะ มันบวบบวบวมบวมนะเนาะไอ้น่ะเน่าเลยพี่น้องเลยหมากแล้วลกลกแต่ล่นกองพูนอยู่พวกหมากพริกอะ อ๋อลมแห้งแท้ลูกอย่าไปใกล้ต้นไม้เด้อ หมากโลกซ้ำน่ะ มะเขือก็กำลังงาม กำลังใส่ดอกพี่น้องเลยน่ะกำลังเป็นดอกให้งัวกินก้อนผู้ สองต้นสามต้นของแมงเตอร์ปลูกเนาะ ผักบัวก็งามงามน่ะหน่อปักไง ปลูกพอได้กินเนี่ยพี่น้องเลยผักหญ้าขาหุ่นก็ได้พอได้ซื้อโมเนาะ แนวใดที่เฮาปลูกได้กับปลูกอยู่พอได้อยู่ได้กินแนวใดที่เฮาเฮ็ดปลูกเองบ่ได้เฮาก็ซื้อเอา คือปลาแดกแป้งนัวก็ซื้อเนาะปลาแดกก็พอได้กินอยู่นี่ น้ำลายขี้พุ่นมาใส่งามซ้ำน่ะ ต้นบักใหญ่บักใหญ่เลยบงแต่รุ่นก่อนพุ่นแหละนี่ แมงเตอร์บงมันนั่นยังนั่นอยู่ ต้นบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเลยโอ้ บ่ได้ใส่พุ่นอันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะใส่แต่พุ่น พุ่นขี้งัวขี้ ควายเฮานี่แหละ แต่ปุ๋ยบ่ได้เคยใส่ เนาะ พริกหมกพายกะพอได้อยู่ได้กินแต่มื้อนี้ก็ลมลมได้ลูกเปิดน้ำมาคุณน้ำมาหุงสุก แล้วขึ้นเอาเด้อ มากินผู้ สองสามหน่วย มาหุงสุกเลยพี่น้องเอ้ย พอได้กิน มาแม่เปิดให้อย่าไปเอาไปไกลๆนะเปิดน้ำให้ตาหดกัน อย่าไปเดินเปียกได้ มาหดก็ย่างเงามาหุงกันลูกมาหดพี่ หดพักพี่ฉีดเอาเด้อ อยากช่วยแท้โอ้ย ฉีดใช่ดอกเออน้ำก็อยากแดงเนาะ ไม่อยากแห้งน้ำกะ โอเค ได้ย้อนแท้นี่นี่บื้นกับวันพักแล้วบื้นกันเนาะพอดีมื้อนี้กับวันศุกร์ก็เลยหยุดเลย น้องเชอสิไปหาหมอแล้วน้องเชอบ่สำบาย หัวลมออกเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนบ่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวก็ลมแห้งเดี๋ยวก็พอดีพอน้ำก็ธรรมดาเนาะแต่มื้อนี้ผัดลม ก็เลยบ่ฮกยาตัวนี้แม่ไว้เอาหัวมันแล้วมันใหญ่แล้วมันนั่นแล้วให้มันเป็นหัวให้มันนั่นก่อน ให้มันตึงเนาะนี่นะหัวใหญ่เติบ พี่น้องเอ้ยเอาหัวมันตัว เอ้ยเห็ดคักแท้ลมหูลูกเอ้ยระวังลมสิปิวเด้อ ลมสิปิวไอ้ต้าได้ไปนี่ <laughs> โอ้ยจับสายยางกับบ่ได้อันนี้มาดู อ่านลมซ้ำ ลมหมูพี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ เจ้าอยู่น้ำเอ้ยครีมเด้อจังหน่อยแม่สิไปซอยเวียกอยู่ทางเฮือนประตูซักยาเด้อเด้อ เราเป็นแพทย์พี่น้องเอ้ยเป็นแพทย์ประจำหมู่บ้านเนี่ยเนาะเบิดบ้านเบิดเมืองเบิดบ้านเบิดบ้านโคกน้อยบ้านโคกบาวาย บ่มันเป็นดอกนะบ่ฮดลายใกล้ทางนี้นะฮดรถน่ะนะฮดที่แม่ปลูกมันน่ะระวังเปียกเด้ออย่าเฮ็ดให้มันเปียกเด้อมันหนาวแล้วยังเช้าอยู่ ฮดลูกเออฮดเตยแม่ปลูกมันนั่นแล้ว โอเค อ๋อ ลมแท้นี่ระวังปิวได้ต้า โอ้ยลมแห้งให้ลูกนี่ระวัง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 น้ำลมปิวไป คนแบบคนจอยครับ ทำซาไมเตอร์ใครดอก ลมสิวปิวได้ดอกทำเจ้าน่ะลมปิวไปบาทเดียวฮะ มาแม่สิโคตรมาใช่ไหม มันเปียกส่งได้ลูกห่านห่านลมสิปิวเลย สิปิวฮอดแม่ผู้ได้สิว่าแต่ปิวแต่ลูกวะ ส่งเปียกได้ มาแม่สิเป็นคนโคตรมาพี่ลูก <laughs> จะลมปิวคนไป บ่จับกล้องก็ย่าดอกบ่สิจับกล้องให้พะดอกพี่น้อง <laughs> ย่าดอกแม่สิย่าได้ไม่โคตรแล้วนี่ก็ย่าแล้วน่ะโคตรนี่ อืมโอ้ย
ทางนี้
ผักกว่าเพรานะ บ่บ่บ่โคตรมันไงใบกะเพราหิน่ะบ่มีหมูมาผัดใส่ ผัดกะเพรา ผักงามซ้ำน่ะอ้าเหงาบักไงบักไง ไปใกล้ต้นไม้ได้ลูกเดี๋ยวแม่มาเอาขั้นใดมาขึ้นมาหุ้งให้ทำเจ้าอย่า อืม มันหดน้ำลายบอกพริกนี่เนาะมันคือเน่า เอ็กซิเมนเป็นย้อนยางพี่น้องเอ้ยไผมีวิธีเนาะ เอฟ ซี ก็มาเม่นมาบอกแม่น้องเตอร์ในเด้อเฮ็ดที่ใดเนาะแต่ว่าหมากมันบ่ทันได้แก่ได้พี่น้องเอ้ยมันยังบ่สุกแต่หมากมันอยากเน่าเนาะ จังสิเฮ็ดที่ใด หล่นได้หลายพุ่นน่ะกองปูนอยู่พื้นพุ่น มีแต่หมากมันหล่น หมากลกอยู่ แต่มันหมากมันทันได้สุกแต่ก็หล่นก้อนนะ แก่ที่ใดจะเอาหยังใส่ อืมร่มไม่ดีปุ๊ แดดช่องนะ ของไม่กะกำลังเป็นดอกดอกละเรื่องกะต้นต้นก้อนนั่นน่ะแมงเตอร์เอาออกแล้วมันมันตายพี่น้องเลยเนาะมันเฒ่าเลยดอกละเรื่องกะ เนี่ยมันออกใหม่ตัวนี้ ไม่ อย่าไปใกล้ของแม่นะลูกเด้อโอ้ต้นโพอยู่บ้านผู้พี่น้องเอ้ยโอ้โหอยู่ ต้นเผาต้นโพย่านเลยไปใกล้งาไม้งาตอกเลยนี่ ลมแห้งอีดีมันนี่ ไปสันเดียวไปได้จังมา เอาหัวผักอันนี้ให้มันใหญ่ก่อนบ่ได้หดตัวนี้เนาะให้มันเป็นหัวพี่น้อง มัน อันนั้นเบิดเลย อันนี้หดพอเอาในมันก่อน หดให้มันเป็นในแก่แต่จะเด็ดในมันไปปลูกอีกปีหน้าปีใน มาหุ้งเนาะ บ่ได้ว่านนี่ เออ ไอ้หยอกไอ้ลูกก็มานะไอ้ตากไอ้เตอร์ก็ให้ให้มาหน่อยเพิ่นตายเมื่อเช้านี่ก็ได้ ให้จน ไม่อยากไปโรงเรียน ยังอยู่เด้มยังสองตัว ให้เคยหลาเพิ่นเอาเมื่อให้แม่เพิ่นตัวหนึงเนาะ ไปหดแล้วเรียบร้อยซะมัน อืมคอนเด้จักรถจักสั่งมานี่ คอน ต้นมะนาวอยู่หน้าบ้านตอนเนาะ ยังบ่มีแต่ต้นขี้หูดบ่ได้หามาปลูกพี่น้องเลย ปลูกแล้วเทื่อนึงมันบ่ติดมันติดยากนะใบขี้หูดปะ มาเอามาหุงให้ไอ้ตาก่อนพอแล้วเปิด ลงสุก อืมโอ้ยลมแห้งเนาะโอ้ ใบโพแห้งหลังชวดเชียดชวดเชียดอยู่ อืม ใช่ตาเอ้ยตาเอ้ย ทางไหนเลย แม่ไม่ได้ขี้พุ่นลมพัดเข้ามาน่ะ ใช่ลูก โอ้ยดินก็มาอยู่ อ่าตัวไอ้ตาเนี่ย บริมาสองมื้อ เพื่อนป้าแล้วจนเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยผู้ไอ้ต่อออกมาพี่อีกกัน อ่าตัว ปลึกแท้นี่พุ่นอะเราจนต่อเสี่ยวออกมา บ่ได้ลงมาสองมื้อกะคือแล้วไว้ให้เนาะ ส่วนพักแล้ว อ่าไก่ซาบ่น่ะ เอ้ยตาเขาเบิ่งข้างในปะลูกปะ เขาเบิ่งในเฮือนป้าปะ ตัดภาพกลับมาเบิ่งข้างในก่อนไว้ลงมาสองมือเลยพี่น้องเอ้ยจนเปลี่ยนแปลงเฮือนป้าเนาะ อ่าเราต่อเฮือนครัวเขาออกมาทางนี้อีกบ่นี่ เออ เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนครัวอยู่พี่อันนี้เนาะ แต่ทำบ่ได้แล้วบ่น่ะคือยังอัน อุปกรณ์เพิ่นยังบ่ได้เก็บอยู่อย่ามาระวังเตะหลังสีเด้อลูก อ่าคักแท้ตานี่มึงแน่ อากาศสบายแล้วนี่เนาะผู้ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่ได้บัดนี้ เดือนหนึ่งอยู่ข้างนอกตะกี้พี่น้องเอ้ย เออ เพิ่นเอาเด็กเฮ็ดเลยเนาะ โอ้บ่ได้ลงมา สองมื้อเพื่อนป้าจนเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ยเนาะ เราจนได้เฮือนใหม่อันนี้ตะ โอ้ เท่าไรเด้ราคาเพิ่นนี่เนาะ ถามเบิ่งเล่าก่อน ถามเบิ่งชื่อดอก บ่ได้มีเงินเพชรดอกถามเบิ่งซื่อ เออ โอ้ คักคักอันนี้เนาะ นี่ออกมานี่ก็เป็น เฮือนครัว แต่กี้เราเฮ็ดว่าสิเฮ็ดเฮือนครัวอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่มัน ได้ถมพี่เลยเฮ็ดออกมาพี่ ระวังเด็กทับหัวได้ลูกอ้าตะ เห็นว่าเฮือนบ้านตรงนี้ครับไปลงมาหลายมื้อนะสองมื้อนะ จนงามเฮือนแล้วจนได้เฮ็ดเฮือนใหม่ เออบุเพิ่นเอาเลขเฮ็ดเลย จักแต่เฮิงบ่นี่จักคือบ่บอกแม่สรุปแม่บ่ได้เห็นในนี่แม่ยากเวียกก็เลยไปลงมามื้อนี้ก็คือสิไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปซอยเวียกทางเฮือนดีเพิ่นคือเก่าก็มื้อส่งสการก็คือสิเป็นมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นก็ตอนช่วงบ่ายๆพุ่นแหละ แล้วก็มีคนเสียชีวิตอีกในหมู่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่เนาะเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ สองศพเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อนดี จักสิไปทางไหนเดี๋ยวเนาะเฮาก็ไปซอยทางญาติพี่น้องเฮาแหละมันใกล้กันแน่เนาะเฮาก็สิปาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปลูกไป ขึ้นมาพี่ ป้าเราไปแล้วไปจ้ะ อ้ากวางคักอีดีเนาะเฮือนครัวเรา สำนี่พอดีนี่นะเพื่ออัดหันทางนี้ อ่าได้ใส่งบอะไรเด้ กว้างคักอยู่ทางเฮือนป้าเนาะแต่เฮือนแม่เตอร์มันอยากห้อมพี่น้องเอ้ยทาง อันหลังทางของน้ำมานี่ ถ้าได้กว้างสำนี่ก็คือสิ เฮ็ดสำบายอยู่เนาะอ้าดอกไม้เนาะงามแท้เดียวนี่ ดอกเราเรื่องนั่นนี่พุ่นน่ะ เป็นดอกงามครับ อืม ดอกงามดอกไม้ตัวนี้ ดอกรุ่นอันมีนี่ทางกลางข้างนอกนี่เนาะงามเบิ่งจะไปถามผู้เจ้าแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย ไปป่าไปเดี๋ยวบ่ไปเฮือนดีเดี๋ยวไปจักซอยเวียกไปได้ไปจัก มาน้ำแม่อยู่เว้ยลูกก็แล่นมาน้ำแม่จ้ะใช้ป้าได้ลูกป้าเฮือนบ่ใช้ป้าน่ะ ป้าเอ้ย ใช้ ไปทางไหน
ไปแล้ว
ไปใช้เฮือนดีบ่
บ่จักเพิ่นขี่รถออกนอก้พุ่น
โอ ยสบายดีลุงโดย เอ้าไปทางไหนบัดนี้
ขี่รถออกไปเช่า
ไปทางไหนเด้เนาะ
จักเลยกับลูกสาวเพิ่น
โอ้ย
ที่แม่นไปซื้อเครื่องอันนี้เพิ่นไปจัก
บ่เห็นช้ำตาเอ้ยไปสิลงมาเดี๋ยวอันไม่ลงมาสองมือเดินป้าจนในเฮือนไหม้นี่ป่ะ
อืม
อ๋อตะ บ่
ไว้ดีดิ
ไวดีดี
สร้างก็จวดจ้าได้สร้าง
แล้วแล้วบ่น่ะ
มาอีกนี่ก็แล้ว
เออ
ยังน้อยนึง
ใช้งบเท่าไรลุงนี่ ประเทศนี่
ฮะ
ใช้งบเท่าไร
สิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ด แล้วเลย
แล้วเรียบร้อย
เออ
นักเติบยศสิบเอ็ดล้าน
หนักแล้วบอกไม่ได้บอกจังดิ
คือแค่บัตรเราเงินนั่นบาทบ่หลาย
เออ
เรา
ถ้าเป็นเงินบาทเท่าไรเป็นเงินบาท
ประมาณ หมื่นหนึ่งจะหกล้านเกือบสองหมื่น
เออเนาะแพงอยู่
หมื่นหมื่นแปดหมื่นเก้า
เออเออ
สองหมื่นแล้ว หลายเลยสองหมื่นเลยจ้างจ้างนี่พอดี
แพงเติบอยู่เนาะ
สิบกว่าล้าน
แพงสำหรับเฮาบ่มีได้บ่
แม่นแล้ว
ธรรมดาอยู่ผู้มีกะ บ่แพงแต่เฮานี่กะ
จะได้ขายข้าวขายน้ำใส่นี่ก็ได้
คือสิหนักเติบอยู่ โยเฮ็ดได้ซะ <laughs> เนาะตะ
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บ่ได้ไปสนุกน้องเชื่อเพิ่นเป็นไข้ น้องเชื่อเป็นไข้แล้วเพิ่นก็เป็นไอแน่ก็เลยบ่ได้ไป หยุดนำกันเลย ยังเชื่อไปหาหมอบ่ได้ใดมื้อนี้เดี๋ยวยังมาขึ้นเบิ่งเพิ่นอีกก่อน
ไปซื้อเครื่องเขาห้างผู้สาวเพิ่นบอกว่าได้ใด
เอ อ
เจ้า
ชื่อเครื่องเขาฮั่นเมื่อกี้ว่าชวนเอาไปเพื่อนดีว่าจะเอาต้ามาปะไว้น้ำเอื้อยครีมสิหรอก ดึงดึงเมื่อได้สันเนาะถ้าป้ามาเพื่อได้จังไป
พวกยาซะยาอย่างนี้ได้บ่
อืมป้าไปตลาดได้ลูก
ได้บ่จักจังเบิด
นี่ <laughs> ไปน้ำพี่ชัง <laughs> เราไปเดี๋ยว เอ้ยลมซ้ำนี่เนาะ
แล้วก็มา
จะหน่อยป้ามาไม่ได้กี่พูนได้แน่ไม่แต่ถุงยางปิวเข้าไปนะ ลมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้
จักมาคือได
โดยบรรยากาศจะสีลมๆแล้วหนาวอีกแล้วนี่ป้าป้าสะเมื่อป้าเฮากับป้าเดี๋ยวอำพุนะขีดินข้อหนุ่มกุ้ม จังหน่อยถ้าป้ามาก่อนจะไปทางเฮือนอัน ดีพูดแหละเนาะ พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แมงเตอร์คือเก่าเนาะพอกันอีกคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะโดยฝากเป็นกำลังใจที่สำคัญกะเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะไปแล้วสบายดีเบิดสุขุสู่คน